รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะพี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟค่ะตัวนี้เนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะมีน้ำหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆนะเนื้อผ้าไม่ย้วยนะตัวนี้เนื้อผ้าของเขานะพี่จะนุ่มยืดใส่สบายค่ะเซ็ตนี้ผ้าไม่มีซับในและผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆพี่ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนค่ะพี่เสื้อนะพี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะพี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบนะพี่แล้วตรงเนี้ยเป็นงานปักให้อย่างดีปักสวยๆแบบนี้นะคะพี่ไม่ใช่สกรีนนะงานปักจุกๆแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูตัวเสื้อก่อนนะ ด้านหลังเสื้อนะคะพี่ด้านหลังเสื้อ จะ เป็นเรียบๆแบบนี้ผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขานะนุ่มค่ะพี่ ใส่สบายแล้วก็เนื้อผ้าไม่ย้วยด้วยผ้าไม่มีซับในตัวนี้ผ้าไม่ต้องรีดค่ะส่วนด้านหน้าก็ปักลายสวยๆแบบนี้ค่ะตัวเสื้อก่อนนะพี่อกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วค่ะพี่ทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวนะตัวนี้อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยนะพี่ดูนะแล้วดูตัวกางเกงนะกางเกงคือทรงสวยมากนะคะพี่ดูนะ ทรงกางเกงคือสวยมากค่ะพี่เอวกางเกงเอวก่อนยืด32นะคะพี่ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วนะสะโพก50 52ใส่สบายค่ะและกระเป๋านะทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงพี่ให้ทั้งเซ็ตนะคะพี่บอกเลยตัวเล็กใส่ได้ตัวใหญ่ใส่ได้คือ feel ใส่สบายๆนะให้ทั้งเซ็ตนะตอนนี้นะคะพี่ จากปกตินะพี่เราอยู่หน้าช่องเราอะ279แล้ววันนี้นะพี่ขอให้โปรพิเศษ279ไม่เอาแล้ว ให้พี่พิเศษจริงๆค่ะ249เท่านั้นพี่เซ็ตสวยๆแบบนี้และใส่ได้จริงทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ249เท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าเซตสีกะปินะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงแบบนี้นะ279เท่านั้นเซตนี้จะเรียกสีกะปิค่ะ เซตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่ เซตนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะพี่สวยๆแบบนี้เลยส้มอิฐเสื้อทางเกงเลยตัวเสื้ออกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่28นิ้วนะคะตัวกางเกงนะพี่เอวก่อนยืด32ยืดสุด40นะความยาวกางเกง39นิ้วสะโพก50 52ใส่สบายทรงสวยๆแบบนี้มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่ทั้งเซ็ต249พอเซ็ตส้มอิฐนะคะพี่เซ็ตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซ็ตนี้พี่พิมพ์ว่าเซ็ตสี โอรสนะพี่เป็นโอรสตุ่นๆแบบนี้นะคะพี่เรียก